โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการแลกเงินนะครับจำนวน ห้าร้อย บาท True Money Wallet นะครับ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ตอน ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับ ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ เกี่ยวกับการหาเงิน True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเพียงตัวอย่างที่ผมจะมาแนะนำในส่วนของการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายการเงินเข้านะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับผมโอเคนะครับ ดูที่รายการเลย ผมจะถอนครั้งละ ห้าร้อย บาทก็คือครั้งสูงสุดไปเลยนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับผมนี่เลยนะครับ เป็นรายการเงินเข้าเป็นเพียงตัวอย่างที่จะเอามาให้ดูในการทำนะครับ มันสามารถทำเงินได้จริงแล้วก็ทำฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ อันนี้ผมรับครั้งละ ห้าร้อย บาทเลยนะครับ ผมเป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยอดทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะครับผมมียอดคงเหลือนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทจุดเจ็ดสาม สตางค์นะครับ ก็คือนะครับนี่ครับมีวันเงินเข้านะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เมษายนนะครับ เข้ามา ห้าร้อย บาทนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาอีก ห้าร้อย บาทนะครับ สองรายการนะครับ เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเข้ามาสองรายการ เพราะว่ามันเข้าย้อนหลังมาให้ เงินเนี่ยมันจะไม่จ่ายในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มันจะจ่ายแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ถ้าผมถอนวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ย มันอาจจะจ่าย อ่า มาสองครั้งนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ก็มีการซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไปด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับสำหรับการทำฟรีนะครับ ผ่านแอปบนมือถือนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแอปที่จะทำกันนะครับ ว่าเป็นแอปไหนนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของแอปที่ผมใช้ทำนะครับ ก็คือแอปนี้เลยนะครับ Cassin นะครับ เป็นในส่วนของ Android นะครับ ถ้าเป็น iOS นะครับ จะชื่อว่า BuzzMatch นะครับ ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ชื่อของ Android กับ iOS เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ รูปของแอปเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับ ผมให้เรากดไปคำว่าฉันนะครับ กดไปคำว่าฉันนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากดไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ ให้เรากดเลือกช่องทางการสมัครนะครับ หนึ่งก็คือ Facebook สอง ก็คืออีเมลนะครับ คุณจะใช้ช่องทางไหนก็ได้ในการสมัครนะครับ เมื่อคุณสมัครเสร็จนะครับ ผมให้เรามากดตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับ การใส่รหัสเชิญเนี่ยคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ รหัสเชิญเนี่ยผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปกรอกกันได้ฟรีเลยนะครับ จะได้รับคะแนนเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับผม แปดพัน คะแนนเริ่มต้นนะครับ สำหรับตรงหน้านี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆของแอปนะครับผมเราสามารถเข้าไปดูกันได้มีหน้า Facebook ของแอปด้วยนะครับนี่ฮะเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปติดตามแฟนเพจของแอปได้นั่นเองนะครับถ้าใครมีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามแอดมินนะครับก็นี่เลยนะครับความคิดเห็นของฉันนะครับสามารถส่งไปให้แอดมินได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับจากแอปนี้กันนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับให้เรากดไปที่หน้าหลักนะครับผม แอป Cassin นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับอ่านข่าวดูวิดีโอนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็มีการชวนเพื่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เก่งการชวนเพื่อนถามว่าถอนได้ไหมถอนได้นะครับผมถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเลยก็สามารถถอนได้แต่อาจจะใช้เวลาในการสะสมคะแนนนานกว่าการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับคะแนนเร็วขึ้นแล้วก็จะได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับวิธีการอ่านข่าวนะครับเราสามารถเลือกข่าวได้เลยว่าเราจะอ่านข่าวไหนนะครับนี่กดเข้าไปหนึ่งข่าวนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะมีจำนวนคะแนนขึ้นมาด้านล่างซ้ายเห็นไหมยี่สิบคะแนนให้เราทำการเลื่อนแบบนี้เลย เลื่อนไปนะครับให้ขีดสีส้มเนี่ยมันเต็มนะครับมันเต็มนะครับผมหลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมอ่านข่าวได้น้อยจังนะครับ ทำอย่างไรถึงจะได้ถอนทำนานกว่าจะได้ถอนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแอปฟรีนะครับที่ไม่ต้องลงทุนนะครับอาจจะใช้เวลาในการเก็บสะสมคะแนนนะครับอดทนในการทำนิดหน่อยนะครับผมถ้าคุณคิดว่ามันไม่เหมาะกับตัวคุณนะครับคุณก็ข้ามแอปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปฟรีนะไม่ต้องลงทุนนะครับ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นแอปที่เก็บคะแนนได้น้อยและกว่าจะได้ถอนเนี่ยบางคนคิดว่าอุ้ยเป็นปีกว่าจะได้ถอนนะครับซึ่งมันไม่ถึงนะครับผม ไม่ถึงปีแน่นอนนะครับในการเล่นนะครับถ้าคุณไม่แนะนำคุณก็สามารถทำช่องทางอื่นได้นะครับถ้าใครไม่เก่งการแนะนำเพื่อนก็ไปหาตัวที่ไม่ต้องมีการแนะนำเพื่อนนะครับไปทำกันได้เลยนะครับก็ให้เราอ่านไปจนกว่าเราจะได้รับคะแนนนะมันอาจจะขึ้นช้านิดหนึ่งนะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนในส่วนของการอ่านต่อวันหรือเปล่านะครับอาจจะจำกัดเหมือนเดิมหรือเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบข่าวต่อวันอะไรประมาณนี้เนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะครับ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันมีการอัปเดตนะครับตลอดเลยนะครับมีการอัปเดตบ่อยมากนะครับ เรามาดูที่ยอดฮิตนะครับที่เป็นรูปไฟอันที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข่าวทั่วไปนะครับที่ยอดฮิตนะครับผมที่คนเข้าไปดูเยอะที่สุดนะครับ ต่อมานะครับผมเมนูชวนเพื่อนนะครับอันที่สามนะครับ สำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะครับผมแนะนำเพื่อนได้โดยการแชร์ลิงก์ของเรานะครับผมกดโอเคไปก่อนนะครับนี่ครับมันจะมีคำว่าคำเชิญเพื่อนใหม่ของคุณแต่ละคนนะครับจะได้รับ สามหมื่น เหรียญหรือว่า สามหมื่น คะแนนนั่นเองนะครับผมกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับก็กดคลิกไปนะครับมันจะมีการคัดลอกเป็นข้อความนะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับผ่านแชทหรือว่าโพสต์ตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆได้นะครับผมเป็นข้อความพร้อมลิงก์แล้วก็รหัสโค้ดของเรานะครับอย่าลืมนะครับให้คนดาวน์โหลดแอป ผ่านลิงก์ของเราแล้วก็อย่าลืมให้เขาใส่รหัสโค้ดให้เราด้วยนะครับเราถึงจะได้รับคะแนนนะครับจากการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับผมก็จะมีการเช็คอินนะครับผมกดไปที่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปคนนะกดเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของอ่า หน้าตาการเชิญเพื่อนทั้งหมดที่เราเคยเชิญไปนะครับจะแสดงยอดทั้งหมดตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของจำนวนคะแนนที่เราสะสมได้ทั้งหมดตั้งแต่ที่เล่นแอปมาเลยนะครับอันนี้ผมเล่นตั้งแต่ วันที่เก้าเดือนสอง สองพันยี่สิบนะครับก็หนึ่งปีแล้วนะครับที่ผมเล่นแอปนี้มานะครับหนึ่งปีสองเดือนนะครับหนึ่งปีสองเดือนเข้ามาแล้วนะครับสำหรับแอปนี้ก็ยังจ่ายปกตินะครับ ถามว่าผมถอนได้เยอะไหมจากแอปนี้ก็ถอนได้เยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเล่นมาหนึ่งปีนะครับเรามาดูที่เสนอนะครับเสนอนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการแนะนำเพื่อนเอ้ยมีในส่วนของการเช็คอินนะครับไม่ใช่แนะนำเพื่อนนะมีเช็คอินแล้วก็ทำในส่วนของโบนัสหรือว่า กิจกรรมภารกิจต่างๆในแต่ละวันนะครับตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปทำดูได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าทำแล้วเนี่ยมันจะได้รับคะแนนทันทีหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองทำเลยนะครับในส่วนของภารกิจนี้เพื่อนๆลองเข้าไปทำดูได้นะครับแต่เช็คอินเนี่ยเราสามารถเช็คอินได้ทุกวันนะครับวันละครั้งนะครับผมต่อไปนะครับจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญทองด้านบนขวาเนี่ยก็จะกดรับได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยนะครับผมตรงนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการถอนเงินนะครับกดมาที่ฉันนะครับกดมาที่ฉันแล้วนะครับให้เรากดตรงคำว่าถอนนะครับ ตัวหนังสือตัวเล็กสีน้ำเงินนะครับถอนนะครับผมกดเข้าไป รอสักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มี True Money Wallet นะครับ PayPal นะครับและก็ค่าโทรศัพท์นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มี PayPal ก็ถอนผ่าน True Money Wallet นะครับหรือใครอยากจะเติมเป็นค่าโทรศัพท์ก็เติมได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเองจะถอนเป็นค่าไอเป็น True Money Wallet นะครับครั้งละห้าร้อยเลยนะครับเพราะว่าผมมีคะแนนเหลือเยอะนะครับที่ได้จากการแนะนำเพื่อนด้วยแล้วก็อ่านข่าวนั่นเองนะครับ ผมจะถอนครั้งละห้าร้อยนะครับใครที่มีคะแนนเยอะก็ถอนครั้งละห้าร้อยหรือว่าถอนตามที่ตัวเองมีคะแนนนะครับถ้าใครมีคะแนนน้อยก็ถอนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการทำนะครับผมสามารถทำได้ฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนนะครับผมจะกดให้ดูนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมก็ให้เราอ่านในส่วนของข้อตกลงการแลกนะครับ หนึ่งถึงสี่ นะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็กดเห็นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่ชื่อนามสกุลสำหรับบัญชี True Money Wallet เราก็ใส่ลงไปเป็นภาษาไทยได้นะครับไม่ต้องใส่คำนำหน้านายนางนางสาวนะครับไม่ต้องใส่นะครับใส่แค่ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับจากนั้นก็กรอกเบอร์ Wallet ลงไปทั้งสองช่องเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำการตรวจสอบเบอร์ Wallet ของเรานะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าถ้ามันมีตัวไหนที่ผิดพลาดไปนะครับหรือที่ไม่ใช่เบอร์ Wallet ของเรานะครับเราจะไม่สามารถรับเงินได้นั่นเองนะครับกดส่งเลย ไปที่ตรวจสอบนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการแลกเงินนะครับจำนวน ห้าร้อย บาท True Money Wallet นะครับ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ตอน ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ รายการที่เหลือที่ผมถอนไปก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่เข้านะครับ รอการตรวจสอบนะครับผม อันนี้เป็นประวัติการถอนเงินสำหรับ True Money Wallet นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ผมถอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนกุมภานะ อันนี้มันอนุมัตินะครับในวันที่ แปด นะครับผม สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า อันนี้เนี่ยมันหักค่าธรรมเนียมไป ห้า บาทนะ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นในช่วงของทดลองอยู่นะครับ หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สามสิบ สามสิบ ครั้งนะครับสำหรับ ห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่าผมมีในส่วนของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วย หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ถอน True Money Wallet ไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งแล้วนะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเลยนะครับ ในส่วนของแอป Cashin นะครับ หรือว่า BuzzMatch ในส่วนของ iOS ใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็ไปสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแอปก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ